มูลนิธิกสิกรไทยส่งมอบกล่องยังชีพ เพื่อผู้ประสบภัยน้ำท่วม จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อเร็วๆนี้ตามที่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมหนักในภาคใต้ที่ผ่านมา ประชาชนจำนวนมากได้รับความเดือดร้อน มูลนิธิกสิกรไทยได้ดำเนินการจัดส่งกล่องยังชีพจำนวน หกร้อย กล่อง พร้อมผ้าห่มแก่ประชาชนในอำเภอนบพิตำ อำเภอปากพนัง อำเภอลานสกา และอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นพื้นที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากดินถล่ม บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก และการช่วยเหลือเข้าไปไม่ถึง โดยทางมูลนิธิได้รับความร่วมมือจาก มูลนิธิเพื่อเด็กพิการศูนย์นครศรีธรรมราช ค่ายวชิราวุธกองทัพภาคที่ สี่ และผู้นำชุมชน ลงพื้นที่นำกล่องยังชีพซึ่งประกอบด้วยข้าวสาร อาหารแห้ง และน้ำดื่มสะอาดมอบให้ทุกครอบครัวที่ประสบภัย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ให้ทุกครอบครัวที่ยังอยู่ในพื้นที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ และเป็นการส่งต่อน้ำใจความเอื้ออาทรต่อกัน ในยามวิกฤตนี้ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี